นี่เป็นภาพวิวด้านหลังโบสถ์สีน้ำเงินครับ โอ้บ้านเรือนประชาชน นี่ก็ทะเลเลยนะครับนี่ เนี่ยครับทะเลอยู่ติดทะเลนะครับ นี่ ว้าว โอ้คนจันทบุรีโชคดีมากนะครับ ภูมิประเทศน่าอยู่มาก เอาหลังจากเดินตรงมาเนี่ยนะครับ จากหลังโบสถ์สีน้ำเงิน เดินตรงมาก็นี่นะฮะ มาออกทะเลเลย สุดลูกหูลูกตาครับ เป็นจุดปล่อยปลา ตัวละสิบบาทด้วยนะครับเนี่ยครับ ที่ปล่อยปลา อย่างดี เนี่ยครับ มีเตรียมไว้ให้ นะครับ ก็สะดวกบุญดี นี่ก็เรือประมงนะครับ โอ้ภูมิประเทศ โอ้ฝั่งทางนู้นน่าจะมี อะไรสักอย่างหนึ่งครับ สวยๆ อยู่ฝั่งนู้น นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ จันทบุรี บ๊ายบาย